สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผมวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ จาก Suzuki ซึ่งหลายคนรอคอยจากใจใจ และรถที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ Suzuki Jimny รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถออฟโรดไซส์เล็กที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่รักการผจญภัย รักความแตกต่าง และต้องการรถที่มีความสามารถในการลุยทางวิบากแต่ก็ยังคงความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองได้อย่างดีเยี่ยม Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ได้อย่างเต็มที่ดีไซน์ภายนอกยังคงมีความเป็นกล่องเหลีย ย่อมที่ดูกระชับแข็งแรงเส้นสายเรียบง่ายแต่ดูบึกบึนมีกลิ่นอายของรถลุยยุคก่อนที่ถูกผสมผสานเข้ากับรายละเอียดสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวไฟหน้าเป็นทรงกลมที่มีเอกลักษณ์ซึ่งหลายคนยกให้เป็นจุดขายของรถรุ่นนี้ไฟหน้าเลดแบบใหม่ ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติกันชนหน้าทรงเหลี่ยมเน้นความแข็งแกร่งพร้อมไฟตัดหมอกเลดล้ออะไหล่ด้านหลังที่ติดไว้กับฝาท้ายยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่หลายคนชื่นชอบบ่งบอกถึงความเป็นรถลุยแบบเต็มตัว Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งรุ่น สาม ประตูและ ห้า ประตู ซึ่งในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ Suzuki นำเสนอรุ่น ห้า ประตูอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ รวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความยาวตัวรถของรุ่น สาม ประตูอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เมตรขณะที่รุ่น ห้า ประตูมีความยาวเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามจุดเก้าแปด เมตร โดยยังคงความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ เมตร และความสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ระยะฐานล้อยาวขึ้นในรุ่น ห้า ประตูทำให้การขับขี่มั่นคงมากขึ้น และเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ให้สามารถใช้งานได้จริงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในด้านเครื่องยนต์ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบสี่สูบขนาด หนึ่งจุด ห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ซึ่งแม้จะดูไม่หวือหวาแต่เป็นระบบที่พิสูจน์แล้วว่าเชื่อถือได้ในการใช้งานจริง โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับสภาพถนนทุรกันดารระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของจิมมี่เป็นแบบ Part-Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมเกียร์ low range สำหรับการปีนป่าย หรือขับบนทางวิบากจริงจังซึ่งระบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆในรถระดับเดียวกันรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ Limited Slip Brake ที่ชัก ช่วยควบคุมการลื่นไถลเมื่ออยู่ในสภาพถนนลื่นหรือหล่มดินลึก ในด้านช่วงล่าง Jimny สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Rigid Axle พร้อมคอยสปริงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเป็นช่วงล่างแบบรถออฟโรดริงให้ความแข็งแรงและทนทานในการลุยเสริมด้วยเฟรมแชสซีแบบ Ladder Frame ที่ทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงสูงมากรองรับแรงบิดจากการขับขี่ในพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างดีเยี่ยมจุดเด่นของจิมมี่คือความสามารถในการปีนไต่ได้ดีมากมีมุมไต่มุมจากและมุมคร่อมที่สูงทำให้สามารถลุยทางชันลุยโขดหินหรือข้ามหลุมบ่อได้อย่างสบายตัวรถมีความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรทำให้ไม่ต่อ ต้องกังวลเมื่อต้องขับลุยน้ำหรือลุยถนนที่ขรุขระ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า จะพบว่าการตกแต่งยังคงรักษาแนวทางที่เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงคอนโซลหน้าออกแบบทรงเหลี่ยมเข้ากับรูปทรงภายนอกของรถหน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทาง จี พี เอส ระบบกล้องมองหลัง และลำโพงรอบคันที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดแผง ควบคุมแอร์เป็นแบบหมุนที่ใช้งานง่ายแม้สวมถุงมือเบาะนั่งหุ้ม ด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานแบบสมบุกสมบันมีพื้นที่เก็บของหลายจุดที่ออกแบบ ให้พอดีกับอุปกรณ์สำคัญสำหรับการเดิน ทางเบาะหลังสามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพื้นที่ห้องโดยสาร ในรุ่น ห้า ประตูได้รับการขยายให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้สบายขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย ที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกขั้น เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการลงทางชันถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ช่วยให้จอดได้ง่ายขึ้นแม้ว่าตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็มองเห็นได้ยากในบางมุมมองระบบเหล่านี้จึงช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี การขับขี่ Jimny สองพันยี่สิบห้า บนถนนเรียบให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ว่าระบบกันสะเทือนจะไม่ได้เน้นความนุ่มนวลเหมือนรถเก๋งทั่วไปแต่ก็ให้การควบคุมที่แม่นยำและตอบสนองดีในการใช้งานในเมืองพวงมาลัยมีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบมากทำให้การเลี้ยวกลับรถในพื้นที่จำกัดทำได้ง่ายมากขับในเมืองจึงไม่เป็นอุปสรรคอย่างที่หลายคนกังวล Jimny ยังเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการรถเล็กๆที่สามารถพาไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะขึ้นดอยลงทะเลหรือฝ่าฝนตกถนนลื่นก็พร้อมใช้งาน ในด้านอัตราสิ้นเปลือง Jimny สองพันยี่สิบห้า มีอัตราประหยัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ ซึ่งแม้อาจไม่ประหยัดเท่ารถยนต์กลุ่มอีโคคาร์แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีสีภายนอกใหม่ ให้เลือกมากมาย ทั้งสีพื้นแบบคลาสสิกอย่างเขียวทหารเหลืองมะนาวเทาดำ และสีทูโทนที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถตัวเลือกสีเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความแตกต่างไม่เหมือนใคร Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรถลุยขนาดเล็ก ที่ไม่เพียงแต่มีดีไซน์ เท่เป็นเอกลักษณ์แต่ยังสามารถพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจไม่ว่าจะใช้เป็นรถคู่ใจในเมือง หรือลุยธรรมชาติก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือบำรุงรักษาง่ายอะไหล่ไม่แพงมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศ ทำให้คนที่ซื้อมาใช้งานจริงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิกตามมา ราคาจำหน่ายของ Jimny สองพันยี่สิบห้า อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุด สี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแท้ช่วงล่างสายลุยและดีไซน์ที่โดดเด่น ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถออฟโรดแท้ๆในราคาที่ไม่สูงเกินไป หากคุณกำลังมองหารถที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูง ขับสนุกขับไปไหนใครก็เหลียวมอง และสามารถพาคุณไปยังสถานที่ที่รถทั่วไป ไปไม่ได้ผมว่าคุณไม่ควรมองข้าม Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า คันนี้เลยครับ รถคันนี้คือคำตอบของคนที่ไม่ชอบเหมือนใคร แต่ต้องการความสามารถรอบด้านทั้งในและนอกเมือง